สวัสดีครับ วันนี้พบกับณเชจาก Channel CheTrain อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ครับณเชอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันอีกเช่นเคยครับ มาดักรอเจ้าขบวนรถด่วน แปดสิบสาม นะครับ กรุงเทพตรังนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
กลัวว่าจะโดนแกงอีกไหม
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว
จะโดนแกงกันอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวมารอดูกันครับ
ถ้าอยู่ในระบบเกินเวลา เก้าสิบนาทีจะต้องชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราสูงสุดที่บริษัทกำหนด
รอบก่อนมาณเช โดนแกงไปรอบนึงแล้วครับ ได้ฮิตาชิมาแทนรถ QSY นะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
วันนี้มารอลุ้นดูครับณเชไม่รู้ทราบไม่ทราบผังว่าเขาจัดอะไรมานะครับ มารอดูกันครับ
Attention please.
ไฟขาวๆแบบนี้มาใช่แน่นอนครับ นี่เสียงลม